สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร ดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชน จัดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยจีน ตรุษจีน เล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้เด็กเยาวชน และประชาชนในจังหวัดสมุทรสาคร มีจิตสำนึกรักและภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม สืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน ต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัด รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรม การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร ตรุษจีนเล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร และบูรณาการจัดงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานกล่าวเปิดงาน และกล่าวรายงานโดย นายปราโมท ชาวเมืองโขง วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร จัดพิธีเปิดงาน พร้อมการแสดงแสงสีเสียง สืบสานตำนานมังกรสาครบุรี นำแสดงโดย แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง อีกทั้งภายในงานยังมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมไทยจีน ได้แก่ ขบวนแห่อัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยหยกขาว ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย การแสดงเรือประดับไฟกลางแม่น้ำท่าจีน การแสดงเชิดสิงโตมังกร การแสดงของเด็ก เยาวชน และศิลปินในท้องถิ่น นิทรรศการเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของชาวไทยเชื้อสายจีน จังหวัดสมุทรสาคร และการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ร้านสาธิตและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมกว่าร้อยร้านค้า ส่งเสริมและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ยนต์วิถีชาวไทยเชื้อสายจีน ชุมชนท่าฉลอม ท่าจีน การประกวดแต่งกายแฟนซี ชุดจีน และกิจกรรมสุดพิเศษในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพิธีไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง และกิจกรรมผัดหมี่มงคล ต้อนรับศักราชใหม่ตามปฏิทินจีน นอกจากนี้ในทุกค่ำคืนมีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ได้แก่ ปนัดดาเรืองวุฒิ ป๊อปปองกูล ตรีชัยณรงค์ ไอซ์ศรัณยู และลุลา พร้อมกิจกรรมมอบของรางวัล สร้างรอยยิ้ม ความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ